สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้ หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะ วันนี้มีพระมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะ วันนี้ไม่ได้นับรายการเลยนะ ก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ รายการเลยนะคะ มีหลากหลายรายการหลากหลายรูปแบบเลย แต่วันนี้น้องพิเศษให้ในราคาเดียวเลยนะ สองร้อยห้าสิบ บาททุกองค์นะคะ สองร้อยห้าสิบ บาททุกองค์นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะ ส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จเหมือนเดิมเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นสมเด็จองค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ผิวแตกลายงาสวยมากเลยนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ รายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ผิวเก่าๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สองนะคะ ด้านหลังมีปั๊มตานะคะ ด้านหลังมีปั๊มตาแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ นี่เป็นอกประหลอดนะคะ ที่เขาเรียกว่าอกประหลอดนะคะ นี่อกจะเป็นหน้าอกจะเป็นแบบนี้นะ หน้าอกพระจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ เอ้ยหกชั้นนะพี่ เป็นพิมพ์หกชั้นนะคะ อกประหลอดแบบนี้เลยนะคะ นี่น้องสองให้ดูด้านหลัง อ่า ดูผิวกันใกล้ๆเลยนะพี่ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่เป็นพระปกโพนะคะ รายการที่สี่เป็นพระปกโพนะ ส่องเนื้อผิวให้ดูกันใกล้ๆเลยนะพี่ <coughs> รายการที่สี่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้า เป็นพิมพ์สวยๆเลยนะ ใส่กรอบเก่าคลาสสิกเลยนะพี่แบบนี้เลยนะคะ รายการที่ห้านะ สองร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะคะ ชอบใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขกับน้องได้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่หกนะคะ ก็ถ้ายังไงนะ ถ้ามองไม่ทันนะคะ สามารถหยุด สามารถหยุดคลิปวิดีโอแล้วดูได้นะพี่นะ หรือว่าจะทักข้อความมาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ เสียงไหมคะอาจจะมีมีความแปลกไปนิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆนะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับเสียงแม่ค้านะคะอ่าก็ทนทนฟังกันไปหน่อยนะคะ ก็จะแจ้งเป็นรายการไปนะคะพี่นะ อันนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ อันนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระปกโพเนื้อสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่แปดนะคะพี่ <coughs> รายการที่แปดนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการน้องได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ เป็นพระ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะพี่ อ่า เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ รายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ เขาเรียกว่ายี่สิบห้าศตวรรษนะพี่นะ <coughs> ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระครูประโชติสารคุณนะคะ ว่าเขียนวงเล็บว่าฉิมนะคะ ดีห่วงเดิมๆเหรียญเดิมๆเลยนะพี่ เก็บห่วงเดิมไว้ให้ด้วยนะคะ สำหรับรายการนี้นะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระท้าวเวสสุวรรณนะคะ มีสองหน้านะ มีพิมพ์สองหน้าเลยนะ <coughs> รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นปิดตาพิมพ์ใหญ่จัมโบ้หลวงปู่โตะนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ ชอบถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งหมายเลขรายการน้องได้เลยนะคะ อันนี้รายการที่สิบห้านะพี่นะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้รายการที่สิบห้านะ รายการที่สิบหกจะเป็น พระคุณแผนอุ้มนางนะคะ พระคุณแผนอุ้มนางด้านหลังเป็นกุมารนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นหลวงพ่อรวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งหมายเลขรายการน้องได้เลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อยืนหลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นเหรียญยืนหลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ สองร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะพี่ มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ จะปิดองค์ไหนนะคะ แจ้งหมายเลขน้องได้เลยนะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระองค์ใหญ่นะ แบบนี้นะ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ แบบนี้เลยนะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ประธานทรัพย์นะคะ หลวงปู่ทวดประธานทรัพย์ ด้านหลังเมตตามหานิยมหลวงพ่อทวดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นปิดตาปลดหนี้นะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะคะ อันนี้นะคะเป็นงานกฐินปีห้าเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่พิมพ์แตกลายงานะ แตกลายงาขึ้นเห็นได้ชัดสวยแบบนี้เลยนะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ <coughs> ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ ขอดูภาพเพิ่มเติมกันมาได้นะคะพี่ นะคะ หรือว่าถ้าชอบถูกใจนะคะ สามารถโทรมาปิดเลยนะ ถ้าโทรปิดโดยตรงเนี่ยพี่จะได้พาแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ได้ความตกลงเร็วกว่านะ เพราะบางทีน้องอาจจะ อาจจะตอบรายช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยนะ ก็พยายามเร่งตอบให้พี่ๆนะคะ แบบให้เร็วนะคะ อ่า ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เพราะว่ามันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ บางทีอาจจะมีตกหล่นไปบ้าง ต้องขออภัยนะคะ ทักมาย้ำนิดนึงก็ได้นะคะ นะ เผื่อแม่ค้าอ่านแล้วแบบอาจจะตกหล่นนะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ นี่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะ สวยๆนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เก้า เป็นพระสมเด็จเกศโยนะคะ พิมพ์ เก้า ชั้นเลยนะ องค์นี้นะ สวยๆเดิมๆเก่าๆใส่กรอบสแตนเลสเก่าๆเลยนะ อันนี้ได้มานะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ รายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ รายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อ เมื่อกี้เป็นรูปหล่อนะคะ ต้องขออภัยนะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแพรนะพี่นะ รายการที่ สามสิบเอ็ด เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ สามสิบสอง ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะคะ พี่ชอบถูกใจรายการไหนนะ แจ้งหมายเลขนะคะ รายการที่ สามสิบสาม นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือนะคะ หลวงปู่ทวดตัวหนังสือนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ รายการที่ สามสิบสี่ นะคะ เป็นหลวงพ่อแพรนะคะ เป็นหลวงพ่อแพรเสาห้านะคะ ปี อันนี้อาจจะเป็นอายุของท่านนะ แปดสิบหก นะคะ <coughs> รายการที่ สามสิบห้า เป็นหลวงพ่อพัดนะคะ พยัคฆ์พันล้านนะคะ เอ้ย ราชาพยัคฆ์นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ราชาพยัคฆ์นะคะ รายการที่ สามสิบหก นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อครูบาดวงดีนะคะ รายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ เป็นหลวงพ่อทบนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งหมายเลขรายการน้องได้เลยนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อทองนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะ น่าจะเป็นปิดตาหลวงปู่ทิมไหมคะ ด้านหลังตรงนี้เป็นเหมือนยันทุนแผนเลยนะพี่ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นท่ากระดานนะคะ ส่องให้ดูความสวยความเก่ากันเลยนะพี่ ส่องให้ดูความสวยความเก่ากันเลยนะคะ <coughs> รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ อันนี้ไม่ได้ดัดเสียงนะพี่นะ เสียงจะไม่มีให้พี่พูดให้พี่ๆได้ยินอยู่แล้วนะพี่นะ บอกเลยว่าพอดีไปโดนฝนมาด้วย แล้วก็โดนแดดมาด้วยคนเยอะมากนะพี่นะ ที่น้องไปงานมานะ ต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆนะ อันนี้นะคะเป็นรัชกาลที่เก้านะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นสมเด็จเกศชโยนะคะ พิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นอันนี้เป็นพิมพ์เจดีนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์เจดีนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะ กับหลวงพ่อแช่มนะคะ <coughs> รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ หลวงปู่ขาวนะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อใหญ่นะ บางกระทิงนะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นพระครูวิชัยนะคะ วัดทรงเสวยนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ค้อยนะคะพี่ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะเป็นเหมือนพระพุทธชินราชเลยนะคะ เป็นพิมพ์เก่าๆโบราณแบบนี้เลยนะคะรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ รายการที่ห้าสิบสองนะคะวางคู่กันเลยเป็นพระนางพญานะคะวัดตรงข้ามกันเลยนะพี่ วัดตรงข้ามกันเลยนะคะหยิบมาในคู่กันเลยนะ รายการที่ห้าสิบสามนะคะเป็นพระ เป็นเก่าๆแบบนี้นะเป็นเหมือนพระพุทธรูปนะเป็นเหมือนพระโพนะคะนั่งใต้ต้นโพนะพี่นะ <coughs> รายการที่ห้าสิบสี่นะคะรายการที่ห้าสิบสี่นี้เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะที่ระลึกเสาห้าวันเสาร์ห้านะคะ รายการที่ห้าสิบห้านะคะเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะรายการที่ห้าสิบห้านะเหรียญหลวงพ่อคูณนี่น้องได้มาหลากหลายรายการเลยนะแสดงว่าบ้านนี้ชอบเก็บเหรียญหลวงพ่อคูณนะ รายการที่ห้าสิบหกนะคะ <coughs> เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะหลวงปู่หมุนนะ มังกรคู่นะคะวัดบ้านจานนะคะ รายการสุดท้ายแล้วนะคะพี่รายการสุดท้ายแล้วนะเป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะเป็นพระพุทธชินราชนะด้านใต้ฐานเนี่ยจะมีเนี่ยตอกแบบนี้นะพี่เป็นตอกแบบนี้นะ เห็นได้ชัดเจนเลยพี่นะ นี่นะคะรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ ยังไงนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะก็จะหาพระสวยๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวมาพบกันตอนช่วงบ่ายโมงนะเดี๋ยวน้องจะหาพระมาใหม่นะพี่นะเป็นประมาณช่วงบ่ายสามโมงนะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะอันนั้นจะเป็นพระชุดใหม่เลยนะที่นัดที่นัดไปดูไว้นะคะพี่นะเดี๋ยวมาแบ่งปันในช่วงบ่ายสามโมงนะคะฝากติดตามไว้ด้วยสวัสดีค่ะ